แล้วผมก็พูดกับเขาว่างั้นถ้าอย่างนี้ถ้าอยากตีก็ผมยุ่งกับดีจีไม่ได้ยุ่งกับพี่บ๊อบนี่ถ้าอยากตีก็ผมให้เวลานะไปออก JK แล้วไปเข้าดีจีมาตีกับผมดิ
เย
ผมบอกอย่างเงี้ยผมบอกว่าผมจะไม่ได้ตีดีจีตอนนี้นะผมบอกผมให้เวลาผมก็ไม่ได้อยากจะตีมันนะแต่ถ้ามันปากแจ๋วอย่างเงี้ยก็เป็นแก๊งที่น่าตีอยากได้โบคติพอดีเลยไปรับผมโรงพยาบาลด้วยนะ
้ มึงก็ยึดบ้านมันดิ เออเดี๋ยวไปรับโรงพยาบาลศพละ20,000กูให้น้องมึงยังอยู่นะเว้ยมึงจะช้าตอนที่น้องไม่นี่แล้วเหรอ ใจแม่งได้ไว้เหี้ยบอลอะ
เดี๋ยวออกมานี่พี่
รอแป๊บ ไม่รู้ครับต้องรอดูครับ
ไม่ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
เห็นไหม เออผมมาเล่าให้ฟัง ตอนแรกอ่ะไม่ได้มีอะไรไม่มีอะไรแต่ว่า
นั่นไง
ตอนแรกก็คือว่าผมมาไปที่เรเบลว่าจะไปตีไม้พูใช่ไหมพี่
อ่า
ผมก็ขาดเพชรฟ้าผมจะซื้อเพชรฟ้าแล้วผมเจอดีจี
อ่า
ผมเห็นดีจีอ่ะใส่ชุดเขียวอ่ะชุดใหม่เขาอ่ะเออลงรถมาจาก
อ่า
C8 สีขาวผมก็เลยวิ่งไปหาแล้วถามว่า ดีจีดีจีดีจีมีเพชรฟ้าขายไหมเขาไม่คุยกับผมผมก็ถามหลายรอบ เขาไม่คุยพอเขาขึ้นรถผมก็เลยขึ้นรถตามเขาอ่ะ เขาไม่คุยกับผมผมก็ขึ้นรถเขาแล้วผมก็ขับรถเขาถอยออกมาจากเรเบลแล้วก็ถามเขาใหม่
ขึ้นรถเขาไปด้วยใช่ไหม
ผมก็จอดอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วเขาก็ขึ้นมาเตะผมเขาไม่คุยด้วยเลยเตะผมลงรถแล้วเขาก็ขับไปเลย ผมก็ไปหาเขาที่โรงพยาบาล
เอ้า
มันอยู่ในบ้านนะทีม ผมก็ไปหาเขาที่โรงพยาบาลแล้วก็ ที่โรงพยาบาลอ่ะเขาก็ตีอยู่ตีกับพวกไอ้ทีนเนี่ยไอ้ทีนนามสกุลเดียวกันผมนามสกุลซอยแบด
อ่า
อยู่แต่ผมไม่ได้จะเอาไปเอามือเข้าไปยุ่งนะตอนแรกถึงจะนามสกุลเดียวกันนะ ไม่อยากอะไรอ่ะพวกแก๊งพี่บ๊อบแล้วผมก็ไม่ได้อยากจะตีดีจีด้วย
น่าจะเหมือนกันหมดนะครับน่าจะเหมือนกันหมดอะ
ผมพูดกับน้องผมน้องผมบอกว่าตีแก๊งมาเลยไหมผมบอกไม่อ่ะ
คิดว่านะ
เพราะแบบมันแก๊งพี่บ๊อบผมยังไม่อยากตี
อ่า
ก็เลยแบบจะไปคุยกับไอเวนนั่นน่ะที่มันเตะผมลงรถอะคนเดียวคือจะเอากับมันแค่คนเดียวอะจะคุยว่าเป็นอะไรไม่เบา
อืม
พอผมไปคุยปั๊บ
เออ
ผมไปคุยผมบอกว่าเนี่ยไอคนเนี้ยที่ด่าผมอะ พอแก๊งดีจีถามไปคนนั้นว่า เฮ้ยไปชนไปอะไรหรือเปล่าไปเตะบอลลงรถหรือเปล่าอะไรบอกว่ามันขโมยรถผม ว่ามันเบาผมไง แล้วก็ผ
เออ
รอครับรอครับรอครับ
มก็ถามไปแบบนั้นน่ะ
รอครับ
เนี่ยผมก็ถามเขาว่าจะไม่ขอโทษไปแม่เลยเหรอมันตรงนั้นผมพูดกับเขาเอาง่ายผมไม่ได้ไปยุ่งกับดีจีผมไม่ได้จะไปตีดีจี
รอครับ รอครับ น้องผมได้ไหมครับ
อืมเข้าใจเข้าใจ
แต่ผมจะไปหาไอเวนนั่นคนเดียวอ่ะพี่น่าจะเข้าใจ
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ผมเล่างงๆแต่ผมจะไปหาไอ้นั่นคนเดียวแล้วก็แก๊งดีจีก็บอกว่าที่เขาไม่ได้คุยเขาอาจจะไม่อยากคุยกับคุณหรือเปล่าเงี้ย ผมก็เลยบอกว่างั้นก็แดกตีนนะ แล้วพี่บ๊อบยืนอยู่ด้านข้าง ผมก็บอกว่าแบบแก๊งอะไรผมพูดแก๊งอะไรสักอย่างอะจุดยืนแก๊งแบบตอนนี้สภาพแก๊งตอนเนี้ย ทำอะไรพวกผมไม่ได้หรอกแล้วก็พี่บ๊อบก็บ้าใส่ผมเลยเอาปืนบอกห้ายิงยางผม ผมถามว่าบ๊อบเกี่ยวอะไรบ๊อบอยู่ JK ไม่ใช่หรอ เขาก็บั๊มรถผมแบบบ้าๆบอๆอะพี่
เออ
แล้วผมก็พูดกับเขาว่างั้นถ้าอย่างนี้ถ้าอยากตีก็ ผมยุ่งกับดีจีไม่ได้ยุ่งกับพี่บ๊อบนี่ถ้าอยากตีก็ผมให้เวลานะไปออก JK แล้วไปเข้าดีจีมาตีกับผมดิ
เย็ด
ผมบอกอย่างเงี้ยผมบอกว่าผมจะไม่ได้ตีดีจีตอนนี้นะผมบอกผมให้เวลา
เย
คือไป็เลยไปออกไปทำเหี้ยอะไรไปเสริมแล้วแต่
ด
จะไม่ได้ตีซะหน่อย
ไม่ได้ลาครับ75 ดาวครับ
ตอนเนี้ยผมบอกว่าให้เวลาผมอยากตีแก๊งแบบ
อ่า จะ
เท่าๆกันมากกว่าสูสีกันแล้วพี่บ๊อบก็บอกไม่ต้องแอคทำเลยจะทำเลยไม่ต้องแอคเงี้ยไล่บัมรถผมยิง
ครับอายุกันอยู่ครับแล้ว
สวัสดีครับ
ยางผมทำไมอ่ะก็กูจะยิง ผมก็บอกว่า เขาว่างั้นออกดีจีไปออก JK แล้วก็มาตีผมเลยแล้วเขาก็ บัมผมจนพังแล้วก็เอามาเชเอาปืนยิงผมลงแล้วเอามาเชสับผมอะไม่สวนนะพอเขาอยู่ JK ตอนนี้ผมแค่มาตีแก๊งเขากับบางทีน้องผมเนี่ย
เออ คือต้องกูถามมึงก่อนว่ามึงจะไม่ได้เอาแก๊งมาเกี่ยวมันจะเป็นแค่มึงใช่ไหม
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
กูถามมึงหน่อยว่ามึงจะไม่เอาแก๊งมาเกี่ยวจะมีแค่มึงเหรอหรือว่าไง
ครับ ผมตอนที่ผมตีกับไอ้บางทีนอยู่มีแค่ผมแน่นอนครับแต่หลังจากเนี้ยก็แก๊งครับเพราะว่าตอนผมมีเรื่องผมไม่ได้โยงกับไอ้บางทีนครับเป็นเรื่องส่วนตัวผมก็คือมันเบ้าผมครับที่เป็นบางบอลไดมอนด์เฮด
อ่า ไม่เกี่ยวกับน้องมึงแต่น้องมึงมี story อยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวนี่ ไม่เกี่ยวกับน้องผมแต่น้องผมมีเรื่องอยู่แล้วแล้วมาโทรมาบอกว่าพี่บอลมาอยากมันไหมอยากตีไหมเนี่ยดีจีตีดีจีอยู่ไปปล้นโดนดีจีฮะ ผมก็เลยมาตีกับน้องผมแต่นี่ผมไม่ได้เอาแก๊งมายุ่งพี่
อ่า
ผมถามพี่เม้งแล้วก็คืออันนี้ตัวผมคนเดียวแค่นามสกุลเดียวกันแค่นั้นแหละ เรื่องแก๊งก็คือซื้อเรื่องอื่นก็คือผมมีเรื่องกับมันอยู่แล้วอะ
คืออ่ะที่กูเข้าใจนะคือน้องมึงมี story อยู่แล้วแล้วทีนี้น้องมึงก็ชวนมึงมาด้วยเพราะมึงนามสกุลเดียวกัน
ครับพี่
มาปล้นเสร็จปุ๊บอ่ะแล้วตอนนี้ก็คนเออ
ครับ ไม่ น้องเรื่องราวของน้องผมอะน้องผมมันไปปล้นอยู่แล้วแล้วมันก็โดนดีจีตีอยู่แล้วพี่และก่อนที่ผมจะแบบไปมีเรื่องมีปากเสียงกับดีจีอ่ะก็คือน้องผมมันตีก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้ไปยุ่ง
เออกู รู้เออกูบอกมึงไม่ได้ไปยุ่งไงแต่พอมึงไปเลเบลปุ๊บจุดเริ่มอยู่ตรงนี้เกี่ยวกับมึงมึงจะไปขอซื้อเพชรฟ้าเขา
ผมเลยเจอดีจี
มึงเจอเออเออมันเบ้าใส่มึง
มันเบ้าผม
บางทีเดี๋ยวมาตรงนี้แป๊บนึงนะ
ครับครับ
ไปแล้วน้องผมนั่นแหละ
โดนใบ โดนใบแดง
โดนไรอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
อย่าหาเลย
อ่า
ได้ไงพี่
อ่าแล้วมันเบ้าใส่มึงเบ้าใส่มึงปุ๊บมันเตะมึงลงรถ
ใช่พี่ใช่ใช่
อ่า ไม่พูดที่อะไรเลยแล้วพอไปคุ
ถ้าขับรถออกไปเลย
ยเสร็จปุ๊บ มันก็จะเอามึงถูกต้องไหม หรือว่ามึงจะเอามัน
ไม่ได้เอาพี่ ผมเนี่ยจะเอามัน
อ่า
ก็เลยโทรไปหาไอผมโทรไปหาไอเลสเลยเลสแก๊งผมมาบอกว่าให้เตรียมของ
แต่บ๊อบก็มาเสือก อ่า เออ
เราเปลี่ยนเป้าหมายที่จะตีจากแก๊งสักแก๊งหนึ่งที่ผมจะตีอ่ะผมจะเปลี่ยนมาตีดีจีแทน
เออ เออ โอเคเข้าใจละ
คือตอนแรกผมไม่ได้อยากตีดีจีผมอะจะเอาแค่ไอ้นั่นคนเดียวผมพูดกับน้องผมในแก๊งนะว่าเอ้ยไม่เอาไม่ตีแก๊งพี่บ๊อบ ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะไปคุยกับไอ้เวนนั่นคนเดียวแต่คือดีจีคนอื่นอะมาบอกว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณหรือเปล่าอย่างเงี้ย
โอเค
ผมปี๊ดเลยพี่ผมปี๊ดเลยแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้อยากเอาแก๊งผมมาตีตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกพี่บ๊อบว่า
อ่า ปี๊ดเลย
ก็ไปถอดไปออก JK แล้วก็มาตีผมก็เลยยังไม่ตีตอนเนี้ยผมให้เวลาก็คือไปเลย ตอนเนี้ยผมมาตีในนามแบบประชาชนคือตัวผมคนเดียวกับ
มึงปล่อยไปหรือเปล่าไอ้บ๊อบทำขนาดนั้นน่ะไปกูไม่ยอมด้วยไอ้บ๊อบแสดงว่าไอ้บ๊อบแม่งเขาเรียกว่าควบคุมสติอะไรอารมณ์ตัวเองไม่อยู่นะเว้ยเพราะว่ามันอยู่ JK มันเข้าใจปะไปทำอย่างนี้กับมึงอ่ะ
ใช่ แล้วผมไม่ได้อะไรกับเขาแล้วผมที่ผมฉุนนะเพราะพี่บ๊อบมาทำอย่างนั้นผมก็ บ้าดิพี่
เออ
ผมก็บอกถ้าอยากตีก็ไปออกกัน
เฮ้ยแต่ไอ้บ๊อบ แป๊บนึงนะเดี๋ยวนะไอ้บ๊อบมันไม่ได้อยู่ JK แล้วนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออ คุณต้องบอกมันก่อนนะเพราะว่าถ้าที่พี่จำไม่ผิดนะศึกหลังจากจบเนี่ย ไม่รู้อ่ะพี่ ลุงบอกพี่หรือว่าอะไรสักอย่างหรือพี่ไม่ได้ยินมาเองเนี่ยแหละว่าไอ้บ๊อบมันออกแก๊งอีกแล้วอ่ะ คือมันเข้าออกเข้าออกเข้าออกได้ตลอดเว้ยตอนนั้นน่ะนะ
แต่ เมื่อวานซืนนี่พี่บ๊อบยังใส่สูท JK อยู่นะพี่
ฮะใส่ทำไม ใส่ทำอะไร
วันก่อนวันที่อยู่หน้าเวทีอ่ะก็ยังใส่สูท JK อยู่เลย
มันใส่ไปทำอะไรมันไม่มันหลังจากจบ story แล้วดิเพิ่งจบ story กับโคอินครบาลมานี่ไง มันก็แยกย้ายกันแล้วนี่
เอาล่ะพี่
ไม่มั่นใจนะเดี๋ยวต้องไปถามลุงอีกทีหนึ่งว่ะพี่ว่า
แต่เขาก็เป็นคนบอกผมเองนะว่าเขาไม่อยู่ดีจีนะตอนเนี้ย
เออมันไม่อยู่ดีจีมันแต่มันไม่ได้เข้าดีจีไงมันเข้าใจป่ะมันแต่มันไม่ได้อยู่
ผมถามว่า
JK ไงแต่มันไม่ได้เข้าดีจีไง
เขาเกี่ยวอะไรเขาก็บอกว่า ไม่เกี่ยวกูอยากยิงยางรถมึงเฉยๆทำไมอ่ะ
อืมเออมันหมั่นไส้อะ
เขาบ้าผมบอกแล้วเขาบ้าไปแล้วตอนเนี้ยแต่ผมไม่ได้ไปแทงสวนเขาหรือไปบัฟสวนเขาไง แค่บอกเฉยๆถ้าอยากตีก็ไปเข้าดีจีมา
ว่าผม
ไม่ได้
แล้วดีจี
รีโหลอดแล้วพี่ไม่ไหวละ
ว่าอะไรเนี่ย
มีกี่คนดีจีมีกี่คนตอนนี้
สภาพพี่ก็ดูเอาแล้วกันบ้านอย่างกับบ้านผีสิงอะตีกับประชาชนเนี่ยพวกไอ้บางทีมเนี่ยมันยังตีแพ้อยู่เลยเนี่ย
ใช่เหรอ
เห็นแล้วผมสมเพชเออจริงพี่ ตกต่ำไปแล้วดีจี ผมก็ไม่ได้อยากจะตีมันนะแต่ถ้ามันปากแจ๋วอย่างเงี้ย ก็เป็นแก๊งที่น่าตี
มึงก็ยึดบ้านมันดิมึงก็ยึดบ้านมันดิ
อยากได้โบคติอ่ะอยากได้โบคติพอดีเลย
มึงก็ยึดบ้านมันเลย
บ้านใหม่อ่ะพี่
ถ้าดีจีมันเป็นแบบเนี้ย
จริงพี่ไม่เหมาะสมจริงพี่
แพ้เสียบ้านแพ้เสียบ้านมึงเล่นเลยมึงจะได้ย้ายบ้านจากนู้นมาอยู่ตรงนี้
และตอนนี้นะถ้าเกิดมันจะเสริมทัพหรือเอาคนเข้าไม่มีดีเลยก็จริงแต่เสียเป็นล้าน
มันล้านเพราะอะไรวะ
เสียล้านหนึ่ง เอาก็เสียมันต้องตีเหรียญพี่ใช้เงินล้านหนึ่ง
ใช่เหรอต้องตีเหรียญแล้วเหรอเดี๋ยวนะ
เออเดี๋ยวพี่ เออเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอล ไอ้บอลก็มาแล้วนะมึง
แม่งไม่กระทืบหรอก
เอ้ย ไม่เอามึงเหรอ
พี่ก็บอกเด
บอกว่า
มันไม่กระทืบหรอกผมไม่ได้มาตีมันเนี่ยตรงเนี้ย
อ้าวอ๋อไม่มาตีมันกูนึกว่าเริ่มแล้ว
ผมมาคุยกับพี่เนี่ย
นึกว่าเริ่มแล้ว เฮ้ยเยอะนะกูมองว่าดีจีเนี่ย เงียบเงียบไปแต่ก็สมาชิกก็เยอะนะ
เอออาทิตย์ก่อนแม่งเพิ่งโพสต์รับคนเข้าแก๊งอยู่เนี่ยพี่
โอ้ยไอ้บอลไหวปะมึงอ่ะมึงดูก่อน ลูกโซ่นำทัพแล้วด้วย
นี่น่ากลัวพี่
เออ
จริงๆผมถ้าเป็น LK ผมกลัวนะแต่เนี้ยงั้นว่ะ
เต็มอ่ะ เฮ้ย สล็อตมีกี่คนวะกูถามเลย เนาะ
ผมนะพี่
เออสล็อตมึงเต็มปะ
37ครับ
37ออนตลอดปะ
ออนน่าจะออนตลอดนะพี่ ออนตลอดดิเดี๋ยวซอส เรียกมาได้เรียกมาได้เวลามี story อ่ะ ตอนนี้ก็ประเทศไม่ติดคิวด้วย
เจ็ด
สบายพี่
ก็ตึงอ่ะ
สบาย
แต่ไอคนที่คุย
สบายสบายสบายแต่ผมแต่
อยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมในดีจีใช่ปะมันชื่ออะไรวะ ไอคนที่มันไม่คุยกับมึงอะเบ้าใส่มึงอะ
ใช่พี่ อยู่ดีจีพี่ไม่รู้มันชื่ออะไรเหมือนกันใส่ตัดทรงผมมอฮอปอ่ะ
มอบเหรอ
สีเหลืองๆอ่ะใช่พี่ ผมลากใส่อะ สภาพมึงตัดลากใส่
ไอหมีก็อยู่นี่หว่าเออไอหมียังอยู่เลย ไอตัวหลักดีจีก็อยู่นะก็ไม่ได้ไปไหนนะ
ก็อยู่พี่
มึงให้เวลามันกี่วันนะกูว่าไม่ต้องให้เวลาหรอกเว้ย
พี่ลอง ไม่ได้เวลาผมไม่ได้เวลาแต่ผมแบบ ผมอาจจะตีหลังจะจบอีสปอร์ตจบนู้นก็ผมไม่ได้บอกมันนะ
เออแต่มันมีนี่ว่ะเออมีสปอร์ตอยู่มึงโฟกัสตรงนู้นก่อนมึงยังอยู่ในเส้นทางก่อน
อืม ผมขออีสปอร์ตจบมาแล้วก็นั่นแหละ มันซวยแค่นั้นแหละ
เออมีสปอร์ตก่อนใจเย็นไว้บอลไอ้เหี้ยมึงจะทำสองอย่างควบคู่กันไม่ได้แน่นอนมึงเชื่อกู คนมึง
แหละผมไม่ตีมันหรอก
เออแล้วถ้ามันมาเปิดมึงอะ
มันตีกับประชาชนอยู่ตอนนี้พี่ก็รอดูมันโดนป่วนดิ
ประชาชนกี่คนวะทำไมมันดีจีจะสู้ไม่ได้กูถามมึงหน่อยเถอะ
เป็น หกเจ็ดคนหกคนนะพี่ แต่ผมเรียกมาให้เรียกบอกว่าดีจีอยู่บ้านเนี่ยร้อยชินดีจีดีจีมันอยู่บ้านกันหกเจ็ดแปดคนเนี่ย
ใช่เหรอ ก็เหี้ยละ
เออ เป็นสิบอ่ะ
ดีจีเนี่ย
เป็นสิบนะเป็นสิบ
โดนบุกบ้านโดยประชาชนนะไม่มีทางอ่ะ
มันมัน มัน มันอยู่เป็นสิบแล้วในบ้านมันอ่ะ
ไม่มีทางอ่ะที่ประชาชนจะบุกบ้านแก๊งอ่ะ
รอดูดีกว่าพี่ รอดูเนี่ยว่ามันจะมีน้ำยาอะไรสู้พวกประชาชนได้เปล่าเนี่ยอยู่เท่าเนี้ยแต่ถ้าเป็นดีจีใหม่ก่อนเรียกมานี่ยืนเรียงแถวกันแบบ เป็นตำบลเลยนะพี่
ใช่เหรอ
เอ้าสมัยก่อนไงมันยิ่งใหญ่กว่านี้เยอะสมัยก่อนนะใครก็จะกล้าเขา
อ๋อ โอ้เมื่อก่อนมันตำบลนะตอนนี้มันไปหน้าบ้านมึงมึงจำได้ไหมล่ะบ้านมึงตอนนี้อยู่ตรงเลเวลอะตรงคุกอะหน้าบ้านมึงอะ
เอาอะไรอะพี่ ก็หวั่นผมก็หวั่นนะตอนนั้นน่ะ
<laughs> จอดเต็มเขาอะ
แต่มันก็ตีแพ้ผมแล้วก็ต้องไปเอาแก๊งอื่นมารวมนะถึงจะชนะ
จอดเต็มเขาอะ
เอาอะไรอ่ะ50 คนนะพี่ แตกเลยอ่ะขับผ่านอ่ะ
ยิ่งกว่าตำบลนะ ยิ่งกว่าตำบลนะไอ้เหี้ย คนจะชิบหาย
ดูตอนนี้เดี๋ยวต่างไหมล่ะพี่โอ้ดีจีมตกต่ำลงเยอะตัวหลักๆมันก็อยู่นะลุโซ่อะไรพวกเนี้ย
เออก็บอกตัวหลักก็อยู่ก็ปกตินี่
แก๊งที่เสียศักดิ์ศรีเสียสูตรไปแล้วมันก็ไม่ต่างจากแก๊งที่แพ้หรอกพี่จริง
แต่ตอนนี้มึงก็ตีกับน้องมึงได้ดิ แล้วมึงกูซอยแบดอะเออ
ตีได้พี่ตีได้ตีได้นามสกุลซอยแบดถามพี่เม้งละแต่ว่าเอาแก๊งมายุ่งไม่ได้พี่
เออ
ไม่เอามายุ่งอยู่แล้วผมเอาง่าย10 วันนับวันเนี้ย อีก 10 วันอ่ะผมจะตีมัน
มึงห้าม อ่ะมึงห้ามพลาดมึงห้ามพลาดโดยที่แบบว่า แบบน้องมึงมาพอดีอะซอยแบดมาพอดีและแก๊งมาพอดีอย่างเงี้ย มันมึงห้ามพลาดตรงนั้นอะ
เอออย่างนั้นโดนใบทั้งแก๊งดิพี่
ใช่ก็กูบอกมึงได้ไงว่าห้ามห้ามไปเจอสถานการณ์แบบนั้นไง
ถ้าเกิดผมเอาแก๊งผมมาตีด้วยก็นั่นแหละใบลืมล่ำริมดิ ต้องแบบ รอผมมาเปิดมันเรื่อง แบบนั่นแหละเรื่องที่มันมีกับ ผมอะเพราะมันไม่คุยกับผมแล้ว ผมต้องการแค่คำขอโทษพี่บ๊อบมาบ้าใส่ผมเอง
ใช่หรอ เฮ้ย เฮีย ทำไมเขาทำไงกับมึงวะเฮีย
ดูสูตรดิสูตรกาชาลีอะ ไม่ผมพูดไว้จริงนะพี่ตีผมพูดไว้เลยว่าพี่ถามน้องผมตอนน้องผมบอกว่างั้นตีมาเลยไหมแก๊งผมไม่อยากตีแก๊งพี่บ๊อบ ผมมาเคารพนับถือเขานะแล้วอยู่ดีเขามาบ้าใส่ผมเนี่ยผมก็หมดเลยพี่ เชื้อไฟดิ ผมเยอะนะเป็นเล่น
แต่ได้
แบบพวกเด็ก
ตั้งแต่มึงได้หลอดบูธเทอร์โบซิ่งนี่ก้าวใหญ่เลยนะ
หลอดโมเตอร์โมซิ่งอะไรพี่
อ่ะ
ผมอนุญาตใส่ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไม่มากระทืบผม
พวกซาม พวกซามูนะผู้ใหญ่เนี่ย มันก็ต้องเปิดทางให้เด็กรุ่นใหม่เขาบ้าง
ปึ๊บ เดี๋ยวรุ่นใหม่อะไรอ่ะพี่สภาพ
ฮะ
พี่ตีคิดว่าพวกผมมีโอกาสไหมในการแข่งตอนนี้
มึงอยู่เส้นทางเว้ยมึงห้ามแพ้แล้วถ้ามึงแพ้มึงจะโดนไอ้พวกสามแต้มถ้าเขาชนะสักอย่างมันก็นำมึงแล้วไง ตอนนี้มึงมีแค่สี่แต้มไง
ไม่ ถ้าผมไปชนะอีกถ้าแต้มเสมอประมาณก็จะวัดกันที่แต้มธงถูกปะล่ะพี่
ใช่ไม่แต่ถ้ามึงชนะอีกรอบนึงอะคือเข้ารอบแล้ว ใช่ปะเพราะมันเหลือแค่สองแมตช์เหลือแค่สองแมตช์ใช่ใช่สามทีมมึงอะสามทีมมึงอะถ้า
ใช่เหรอเอาแล้วบิยอนน่ะ แล้วบิยอนนะพี่
ชนะก็เข้ารอบแล้ว
เอาบิยอนผมเสมอนะพี่แล้วบิยอนมันก็แต้มเหมือนผมเลยมันก็ชนะมันล้วนๆเหมือนผม
เออก็กูบอกกันได้ไงถ้าชนะกันหมดมันเอาแปดทีมมึงยังอยู่มึงอยู่อันดับนั้นมึงก็จะขึ้นไปไงอยู่ที่สี่ที่ห้าไง
อ
เข้าใจไหมงงอะไรเนี่ยมันเอาแปดทีม
๋ อ เข้าใจพี่ผมเข้าใจผมเข้าใจผมเข้าใจ อย่างนี้ชิลเลยเลยพี่
ชิลเขาให้ชนะแค่แมตช์เดียวเท่านั้นแต่ห้ามแพ้ในแมตช์ต่อไปถ้าแพ้แมตช์ต่อไปคือจบเลยปิดทางเลยทางปิดเลย
ไม่พี่ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้พี่ไม่แพ้ไอ้ที่มึงเห็นไหมนะแม่งอยู่ในบ้านกันลืมล่ำอ่ะ
เออมึงลองเอาไปละ
เห็นพี่ มัน แจ้งไปพี่ผมด้วยเมื่อกี้
ใช่เหรอเย้
อะไรนะ
พี่ผมไปด่าหลุดมั้งเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหาย
มันทำอะไรนะ
แจ้งมันแจ้งไปพี่แจ้งไป
แล้ว เอาแล้ว
แจ้งไปข้อหาอะไร
พี่ผมไปหลุดว่าพม่าอะไรมั้ง
โอ้โหนั่นอ่ะโดนเต็มๆกูบอกให้ นั่นน่ะโดนจริง
<laughs>
ไอบอลชอบด้วยคำนี้
กูก็เคยโดนด้วยไอ้สัตว์กูด่าว่าลาวอ่ะกูโดนใบแดงไปอ่ะตอนนั้นเพราะคำนั้นแหละเหี้ยกูไปนั่งงอมเดือนนึงอ่ะ
เอาครับ แล้ว มันโดนใบเหลืองใช่ป่ะพี่หรือว่าใบแดงเลย
ไปส้มดิกูอ่ะ
อ๋อ ใบส้มเลยเหรอพม่าเนี่ยใบส้มเลยเหรอ
มันจะมากระทืบมึงอะเนี่ยมึงไปเล่นกับมันดิไปเล่นกับมันดิ
เอ้ยเอ้ย
วายเรียบร้อยพม่ามาเลโดนไปหนึ่ง
<laughs>
นั่นอ่ะคำนี้ร้ายแรงเลยนะพี่พวกลาวพวกพม่าอะไรที่แบบเชื้อชาติอ่ะ
เออ
โดนแบบโอ้โหหนึ่งคนพี่
ไอบอลมึงจะทิ้งน้องซอยแบทมึงได้ลงคอเหรอวะ กูถามจริงอะไอบอลไอบอลกูอยากเห็นอะเอางี้ไหมล่ะกูให้ศพละ20,000ถ้ามึงฆ่าได้เอาปะ
ทิ้งก่อนดิพี่ไม่ทิ้งได้ไงอ่ะ ปล่อยแม่งตายดิ โอ้โหพี่มันร้อยอย่างเงี้ยผมจะ
20,000 นะเว้ย ศพละ20,000ถ้ามึงฆ่าได้อะอ่ะถ้ามึงตายมันก็ไม่เสีย
พี่ดูน้องผมก่อนแค่นั้นแน่
กูให้มึงถ้ามึงไปช่วยน้องมึงอะ
ไปรับผมโรงพยาบาลด้วยนะ
เออเดี๋ยวไปรับโรงพยาบาล ศพละ20,000กูให้น้องมึงยังอยู่นะเว้ยมึงจะช้าตอนที่น้องไม่นี่แล้วเหรอ ใจแม่งได้ไว้เหี้ยบอลอะ เย็ดเย็ด40,000ละ40,000ละ เย็ดไอบอล40,000แล้วเว้ย น้องยังอยู่เว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย60,000ไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาจัด เอาจัดเคียงบาดเคียงไหล่กับน้องด้วยว่ะ เย็ดเคียงบาดเคียงไหล่น้องมันตายแล้ว น้องมันตายแล้วเฮ้ยอะไรไม่เกี่ยวเฮ้ย80,000เหี้ย ตาย80,000ได้80,000ไอ้เหี้ยไม่ธรรมดา
พี่
เออว่าไงเจ๊น้อง
ไอ้จุกมันจะโดนยึดอาวุธอ่ะแบบตำรวจแม่งโคตรเฮี้ยเลยพี่
ทำไมวะ
มันไม่มีรูปหลักฐานเลยที่ไอ้จุกแทงตำรวจมันจะยึดอาวุธ ยึดอาวุธถาวรไก่แจ็คเนี่ยไอ้แจ็คก็จะโดนเนี่ย
เอ้า
ยึดเลยพี่คือผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังคือผมไม่รู้หรอกว่าไอ้จุกไปแทงจริงไหมแต่ว่าไอ้เฮี้ยตำรวจคนที่เราจะกระทืบมันคือไอ้ภูโตพี่ไอ้เฮี้ยภูโตมันจะยึดอาวุธไอ้แจ็คไก่จุกตอนน่ะถาวร
อืม โดยไม่มีเหตุผลเนี่ยเหรอ
มัน ไม่มีรูปมันไม่มีรูปหลักฐานมันบอกว่าที่มันโดนแล้วตำรวจอ่ะมันเห็นมันบอกว่าสายตาเจ้าหน้าที่อ่ะมันบอกแค่นั้นสายตาเจ้าหน้าที่ไม่จำเป็นต้องมีรูปแล้วเจ้าหน้าที่ท่านอื่นก็ไม่มีใครเห็นนะมีมันคนเดียวไอ้ภูโตอะที่เห็นนะเห็นเหตุการณ์ที่โดนกระทืบอ่ะแล้วมันก็จะมายึดมั่วซั่วคนอื่นเขาก็ไม่เห็นเนี่ยตำรวจเนี่ย
เออ
ไม่มีใครเห็นเลยนะมันจะยึดไอ้แจ็คเลยเนี่ยมันจะยึดเนี่ยพี่สอนอเนี่ย
เออเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
โอเคพี่โอเคโอเค
ได้ได้ได้ ไอบอลมึงเก่งมากน้องมึงเก่งมากน้อง80,000 80,000เนาะ รับเงินรับเงินเฮงเฮงรวยรวย